สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนชั้นอนุบาลสามนะคะ วันนี้เด็กๆก็กลับมาพบกับครูออมอีกแล้วนะคะ วันนี้ คุณครูออมก็จะพาเด็กๆเนี่ย ไปเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้สุขนิสัยที่ดีค่ะ เรื่องการดูแลร่างกายไม่ให้เจ็บป่วย จากสถานการณ์ตอนนี้นะคะ มีโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นการดูแลร่างกายไม่ให้เจ็บป่วยเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด วันนี้คุณครูออมก็เลยจะมาบอกวิธีการดูแลร่างกายนะคะ วันนี้คุณครูออมก็มีนิทานเรื่องกุ่งกิ่งเป็นหวัดมาให้เด็กๆรับฟังนะคะ เรามาดูกันสิว่ากุ่งกิ่งเนี่ย มีวิธีการอย่างไรในการดูแลตนเองไม่ให้เจ็บป่วยค่ะ
กุ๋งกิ๋งเป็นหวัด เรื่องโดย มนฤดีทองกลอย ภาพโดย นพดล กำจรไพศาล เล่าโดย ภาพตะวันใบเจริญ กุ๋งกิ๋งน่ารักแสนซน ชอบเล่นน้ำฝนเย็นฉ่ำชื่นใจ ฝนตกสู้ซ่าสู้ซ่า กุ๋งกิ๋งยิ้มร่าเล่นฝนเย็นสบาย กุ๋งกิ๋งเล่นจนตัวเปียก แม่ตะโกนเรียกด้วยความตกใจ แม่ดุเข้าบ้านเดี๋ยวนี้ ซนจริงดูสิ ตากฝนได้ยังไง แม่ให้สระผมอาบน้ำ กุ๋งกิ๋งทำตามทันทีทันใด สระผมสะอาดจนทั่ว ฟอกสบู่ถูตัว อาบน้ำเย็นใจ รุ่งเช้าตื่นมาเป็นหวัด คัดจมูกฟึดฟัด มีน้ำมูกไหล ไอจามอ่อนเพลียปวดหัว ครั่นเนื้อครั่นตัว คล้ายจะเป็นไข้ แม่ช่วยเช็ดตัวให้ก่อน พ่อก็รอป้อนข้าวตุ๋นซุปไก่ กินข้าวหน่อยนะลูกจ๋า แล้วค่อยกินยาจะได้หายไวๆ แม่บอกที่หนูเป็นหวัด เพราะเจ้าไวรัสวายร้ายรู้ไหม ตากฝนจนตัวเปียกแฉะ เชื้อโรคเยอะแยะมีอยู่ทั่วไป ถ้าหากร่างกายอ่อนแอก็จะพ่ายแพ้ต่อเชื้อโรคร้าย ทำให้ครั่นเนื้อครั่นตัว เจ็บคอปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ ไวรัสอยู่ในอากาศ เราจึงต้องคาดหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันเชื้อโรคร้ายไม่ให้กระจายไปติดใครๆ หยุดพักรักษาตัวก่อน กินอาหารสุกร้อนช้อนกลางต้องใช้ ไปไหนใส่ผ้าปิดปาก ดื่มน้ำให้มาก หมั่นล้างมือไว้ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นมา แม่จะรีบพาไปพบหมอเร็วไว ต้องคอยระวังให้ดี เพราะว่าบางทีอาจเป็นไข้หวัดใหญ่ กุ๋งกิ๋งกินยาและอาหาร พักผ่อนไม่นานไข้หวัดก็หาย กลับมาสดใสเริงร่า ไข้หวัดรักษาและป้องกันได้
จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องกุ่งกิ่งเป็นหวัด เด็กๆคะ กุ่งกิ่งเนี่ยเป็นหวัดได้อย่างไรคะเด็กๆ จากนิทานเรื่องกุ่งกิ่งเป็นหวัด เด็กๆคิดว่าทำไมกุ่งกิ่งจึงเป็นหวัด ทำไมกุ่งกิ่งจึงไม่สบาย เอ๊ะ เป็นเพราะอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ กุ่งกิ่งเล่นน้ำฝนจนตัวเปียกเลยในน้ำฝนเนี่ยมีไวรัสตัวร้ายหรือว่าเชื้อโรคมากมายเลย เมื่อเด็กๆหรือว่ากุ่งกิ่งไปเล่น แล้วไม่อาบน้ำสระผมเนี่ยก็จะทำให้ไม่สบายนะคะอ่าและนอกจากว่าเราเล่นน้ำฝนแล้ว ทีนี้ก็มีพฤติกรรมอีกหลายพฤติกรรมเลยที่ทำให้เราไม่สบายนะคะอ่าเด็กๆสังเกตเห็นเด็กผู้ชายคนนี้ไหม เขามอมแมมมากเลย ตัวเลอะเทอะ เสื้อผ้าเลอะเทอะ แล้วก็ไปเล่นของเล่น อ่า ทีนี้เมื่อเด็กๆมือสกปรก เสื้อผ้าสกปรก แล้วไปเล่นของเล่น ของเล่นก็มีเชื้อโรค ตัวเราก็มีเชื้อโรค เมื่อเด็กๆเล่น เด็กๆก็จะเชื้อโรคก็จะติดเข้าไป เชื้อโรคก็จะเข้าปากเข้าจมูก แล้วเด็กๆก็จะไม่สบายนั่นเองนะคะอ่า เด็กผู้ชายแก้มอ้วนๆคนนี้กำลังร้องไห้แล้วก็จับแก้มแบบนี้ แล้วตรงหน้าก็มีกองขนมลูกอมเต็มไปหมดเลยอ่า เด็กผู้ชายคนนี้กินอะไรเข้าไปคะ กินขนมนั่นเอง ถ้าเด็กๆกินแต่ขนม กินแต่อาหารที่ไม่มีประโยชน์ เด็กๆก็จะปวดฟัน ปวดท้อง ปวดหัว และเด็กก็ไม่สบาย เพราะฉะนั้นการกินก็มีส่วนที่ทำให้เราไม่สบายได้นะคะเด็กๆอ่า ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าทำไมเราถึงไม่สบาย เด็กๆมีวิธีการดูแลร่างกายไม่ให้ป่วยหรือว่าไม่สบายอย่างไรบ้างคะ ไหนใครตอบได้บ้างเอ่ยอ่า เด็กๆสังเกตเห็นภาพไหมคะ เป็นภาพเด็กผู้หญิงกำลังกางร่มอยู่ กลางฝนเลย ใช่แล้วค่ะ เมื่อฝนตกเด็กๆต้องใช้ร่มหรือเสื้อกันฝน ป้องกันเนี่ยไม่ให้ตัวเองโดนฝน เพราะในฝนมีอะไรคะ น้ำฝนมีอะไร มีเชื้อโรค เด็กๆก็จะไม่ป่วยง่ายนะคะ อ่า เด็กผู้ชายสองคนนี้แต่งชุดนักเรียนสะอาดเชียว ใช่แล้วค่ะ การดูแลรักษาเสื้อผ้าให้สะอาดก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราไม่เจ็บป่วย คุณครูออมก็สอนซักผ้าไปแล้ว อ่า เตะฟุตบอลออกกำลังกาย เมื่อเราออกกำลังกายทุกวัน ร่างกายเราก็จะมีภูมิต้านทานไปต่อต้านเชื้อโรคที่เข้ามากับการเล่นการตากฝน เพราะฉะนั้นเราต้องออกกำลังกายบ่อยๆนะคะ ให้มีภูมิต้านทานเยอะๆ อ่า เด็กผู้หญิงกำลังรับประทานอาหาร เด็กๆสังเกตดูสิ เด็กผู้หญิงนี้เก่งมากเลย กินผักด้วย กินน้ำส้มด้วย มีผลไม้ด้วย แล้วก็มีปลาปลาทอด มีข้าว มีไข่ดาว เพราะฉะนั้นการกินอาหารที่สดใหม่ กินอาหารครบห้าหมู่ ผักผลไม้ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ ปลาทู ไข่ต้ม น้ำผลไม้ ก็จะทำให้เด็กๆร่างกายแข็งแรง เจริญเติบโตไว และก็ไม่เจ็บป่วยนะคะ อ่า ต่อไปคือการอะไรคะ ล้างมือ ตอนนี้โรคระบาดไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า กำลังระบาดเลย เพราะฉะนั้นการล้างมือเป็นวิธีการรักษาความสะอาด เพื่อป้องกันโรคต่างๆได้อีกด้วย ล้างมือเราต้องล้างกับสบู่นะคะ เด็กๆ ถ้าล้างกับน้ำเปล่าก็อาจจะไม่สะอาดได้ วันนี้ครูออมก็เลยจะมาสอนวิธีการล้างมือ เจ็ด ขั้นตอนกับสบู่เหลวนะคะ เด็กๆก็บีบสบู่เหลวใส่มือก่อน ทีนี้ก็มาล้างกัน เจ็ด ขั้นตอน มาดูกันว่าล้างยังไงบ้างนะคะ เด็กๆสามารถทำตามได้ทีละท่าเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เด็กๆก็เอาฝ่ามือถูกันแบบนี้ แบบนี้นะคะ ถูกันนะคะ ขั้นตอนที่สอง ถูหลังมือและซอกมือนะคะ ก็คือแบบนี้ แบบนี้นะคะ เนี่ย เอามือมาเซาะถูหลังมือแบบนี้ ทำตามได้เลยนะคะ อันนี้คือท่าที่สอง ต่อไปท่าที่สาม ฝ่ามือถูฝ่ามือและถูซอกนิ้วมือ อ่ะ อย่างนี้ เอามาประกบกลางมือ แล้วก็มาประกบกันแบบนี้ แล้วก็ถูนะคะ อ่า ต่อไป ขั้นท่าที่สี่ หลังนิ้วมือถูฝ่ามือ เด็กๆก็กำหมัดหนึ่งข้างนะคะ แล้วก็มาประกบกันนี้ แล้วก็ถูแบบนี้ อ่า สลับนะคะ นี้นะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ท่าที่ห้าค่ะ ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือทำแบบนี้ แล้วก็จับฟึบ อ๋อ นี่ นะคะ จับแบบนี้ ถูนิ้วหัวแม่มือสองข้างเลยนะคะ สลับกัน ต่อไปท่าที่หก ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือนี่ก็แบมือนี้แล้วก็เกา หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า แค่นี้เองนะคะ ต่อไปท่าที่เจ็ด ท่าที่เจ็ด ถูรอบข้อมือ อ่ะ เด็กก็ถู หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า นะคะ เด็กก็ระหว่างที่เด็กทำแต่ละท่าเด็กก็นับไปด้วย หนึ่งสองสามสี่ห้า นะคะ อ่ะ มาทบทวนใหม่นะคะ ท่าที่หนึ่ง ถูฝ่ามือ อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ท่าที่สอง หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ท่าที่สาม หนึ่งสองสามสี่ห้า ท่าที่สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ท่าที่ห้า อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ท่าที่หก หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ท่าที่เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่า เมื่อเด็กๆล้างมือเจ็ดขั้นตอนแล้วเด็กๆต้องล้างกับสบู่เหลวนะคะ ถึงจะสะอาด ถ้าล้างกับน้ำเปล่าก็อาจจะมีเชื้อโรคอยู่ได้ เพราะสบู่เหลวช่วยฆ่าเชื้อโรคได้นะคะเด็กๆ อ่ะ ทีนี้ครูออมสอนการล้างมือเจ็ดขั้นตอนไปแล้ว การบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอการล้างมือเจ็ดขั้นตอนส่งในกลุ่มไลน์นะคะ คุณครูออมก็ทบทวนให้แล้วเด็กๆก็ไปซ้อมล้างมือนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอส่งการบ้านคุณครูด้วย และอย่าลืมทำใบงานด้วยนะคะ วันนี้คุณครูออม ลาไปก่อน อ๋อ มีอีกสิ่งหนึ่งนะคะเด็กๆ เผื่อเด็กๆออกไปข้างนอกบ้าน ไปซื้อขนมที่เซเว่น นอกจากการล้างมือแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เด็กๆต้องทำก็คือใส่แมส หรือว่าใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ เพื่อป้องกันโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ วันนี้คุณครูออมไปแล้วจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย